NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 3 สิ่งนี้ที่เชื่อกันว่าหากมีหน้าบ้านจะไม่เป็นมงคลให้รีบเอาออกค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สิ่งของเหล่านี้ไม่เป็นมงคลให้เอาออกจากหน้าบ้านด่วน จะขัดขวางโชคลาภวาสนา ฮวงจุ้ยหน้าบ้านถือเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะหน้าบ้านเป็นพื้นที่รับพลังมงคล รับทรัพย์ และโชคลาภวาสนา การจัดหน้าบ้านให้เหมาะสมจึงส่งผลดีต่อความเจริญ และความมั่งมีสีสุขของคนในครอบครัวค่ะ ในทางกลับกัน การปล่อยให้หน้าบ้านมีจุดบกพร่อง ก็จะส่งผลเสียในเรื่องเหล่านี้ มาดูกันว่า 3 สิ่งที่พูดถึงนั้นมีอะไรบ้าง และมีวิธีแก้ไขอย่างไร มาติดตามรับฟัง เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ 1. มีถังขยะอยู่หน้าบ้าน ถือว่าเป็นลักษณะฮวงจุ้ยที่ไม่ดีค่ะ การมีถังขยะอยู่หน้าบ้านนั้น แม้จะหมายถึงความสะดวกในการทิ้งขยะ แต่ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้น ถือว่าหากถังขยะมาตั้งขวางหน้าบ้าน จะเป็นการกีดกั้นทางเข้าของทรัพย์สินค่ะ ท่านผู้ฟังคะ แค่ถังขยะวางหน้าบ้านก็รับทรัพย์ได้ หากวางถูกจุด วางในจุดตำแหน่งรับทรัพย์ ตำแหน่งที่ดีสำหรับการตั้งถังขยะไว้หน้าบ้าน ควรจะต้องหลบให้พ้นจากทางเดินเข้าออกประตูค่ะ ซึ่งเป็นทางผ่านเพื่อเปิดรับทรัพย์สินเงินทอง และหลีกเลี่ยงจุดที่อยู่ใกล้กับศาลพระภูมิ หรือตรงกับห้องพระค่ะ ให้วางเลี่ยงๆหลบมุมสักหน่อย หรือถ้าหากเป็นถังขยะที่จะใช้วางตามห้องต่างๆ ก็ให้หลีกเลี่ยงการวางไว้ตรงกลางห้อง โดยเลือกวางในจุดที่แสงแดดส่องถึงไม่อับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีช่วยลดกลิ่นเหม็นได้อีกด้วยค่ะ ให้ใส่ใจความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้การเลือกถังขยะมาใช้งาน ควรเป็นถังขยะที่มีฝาปิด เพราะจะช่วยป้องกันสัตว์ที่มาคุ้ยเคีย และกลิ่นไม่พึงประสงค์ รวมทั้งยังทำให้บ้านดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่สำคัญไม่ควรปล่อยให้ขยะล้นออกมา จนเป็นแหล่งของเชื้อโรคค่ะ เพราะไม่เพียงแต่ทำให้บ้านไม่น่ามอง ก็ยังเป็นสิ่งที่รกรุงรัง ขัดขวางโชคลาภ ทำอะไรก็ติดขัด ดังนั้นแม้แต่ถังขยะก็ต้องหมั่นเก็บกวาดดูแล ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอค่ะ เพื่อที่จะได้พร้อมเปิดรับพลังดีๆ และทำให้บ้านของคุณสะอาดน่าอยู่ต่อสายตาผู้ที่พบเห็น 2. ต้นไม้ตาย เหี่ยวแห้ง ให้เอาออกจากหน้าบ้านค่ะ ถ้าเกิดปัญหาต้นไม้เหี่ยวแห้ง หรือยืนต้นตาย จนกลายเป็นซากที่หน้าบ้าน ไม่ควรนิ่งนอนใจ เพราะลักษณะของฮวงจุ้ยหน้าบ้าน จะกลายเป็นการดูดถุด จะกลายเป็นการถูกดูดพลังงานของชีวิต ทำให้ไม่เจริญเติบโต เพราะเนื่องจากต้นไม้จะเปรียบเสมือนพลังงานของชีวิตของมนุษย์ค่ะ และถ้าต้นไม้เป็นโรคเหี่ยวเฉา หรือยืนต้นตาย จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัย ทั้งยังสื่อให้เห็นถึงการไม่เจริญเติบโต ส่งผลต่อปัญหารายจ่ายที่สูงขึ้น ชีวิตคนในบ้านไม่มีความเป็นสุข มีแต่ความแห้งเหี่ยว และอาจจะสื่อถึงการทะเลาะกันได้ง่ายค่ะ ทางแก้ไขก็คือให้ถอนต้นไม้ที่ยืนต้นตายออก และทำความสะอาดหน้าบ้านอยู่เสมอค่ะ ไม่ปล่อยให้ใบไม้แห้งหล่นจนเกลื่อนกลาดหน้าบ้าน
2
พร้อมการปลูกต้นไม้ใหม่ เพื่อเพิ่มความสดใสจากใบสีเขียว และดอกไม้สีสันต่างๆ นอกจากนี้ก่อนจะถอนต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านออก ก็ควรมีการปรึกษากับชินแส หรือผู้ที่สามารถดูฤกษ์ยามได้ค่ะ เพราะถ้าถอนออกไม่หมด และยังคงเหลือรากอยู่ใต้ดิน ทั้งยังเป็นฤกษ์ยามที่ไม่ดี อาจทำให้ฮวงจุ้ยหน้าบ้านเสียหายได้ค่ะ ส่งผลต่อพลังหน้าบ้านที่จะเสื่อมลง และที่สำคัญ ถ้ารากของต้นไม้เดิม ก็ยังคงเจริญเติบโต และสามารถฟื้นฟูได้ ก็ควรบำรุงและรักษารากนั้นให้เติบโตใหม่อีกครั้ง เพราะจะถือเป็นการเกิดใหม่ การผลิดอกออกผลที่จะส่งให้เกิดแต่เรื่องดีๆ ภายในบ้านมากขึ้นค่ะ และทางเราขอแนะนำต้นไม้มงคลที่ควรปลูกหน้าบ้านดังนี้ค่ะ ต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้านเพื่อส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง 1. ให้ปลูกต้นฝรั่งค่ะ เป็นที่รู้จักกันว่าฝรั่งมีประโยชน์มากมายหลายด้าน เช่นชะลอวัย เสริมสร้างภูมิต้านทาน บำรุงผิวพรรณ ช่วยควบคุมน้ำหนัก รวมทั้งลดความเสี่ยงจากโรคมะเร็ง แต่มีคนไม่มากนักค่ะ ที่รู้ว่าฝรั่งเป็นต้นไม้มงคล ยืนต้น ที่ช่วยเสริมบารมีและความเจริญก้าวหน้า หากสนใจปลูกไม่ยากเลยค่ะ เพราะเติบโตได้ดีในทุกสภาพดิน และทนต่อความแห้งแล้ง เพียงแต่ระวังอย่าให้น้ำขังมาก 2. ให้ปลูกต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูณค่ะ หลายคนนิยมปลูกต้นไม้มงคลหน้าบ้านนี้ค่ะ เพื่อช่วยเสริมบารมี เกียรติยศ ชื่อเสียง และความเจริญรุ่งเรือง ทั้งยังเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถนำใบมาทำเป็นน้ำมนต์ในพิธีกรรม เช่น การสะเดาะเคราะห์ การวางเสาหลักเมือง และพิธีวางศิลาฤกษ์ในการปลูกนั้นให้ใช้วิธีการเพาะเมล็ดในพื้นที่กลางแจ้งที่มีแดดจัด และให้น้ำสัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ 3. ให้ปลูกต้นวาสนาค่ะ คนไทยโบราณมีความเชื่อกันว่า ต้นไม้มงคลปลูกหน้าบ้านนี้จะช่วยส่งเสริมบุญวาสนา ซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าและความมั่งคั่งได้ค่ะ หากดูแลอย่างดีก็จะออกดอก มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ซึ่งก็เชื่อกันว่าจะนำโชคลาภมาให้ นอกจากนี้ต้นวาสนายังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศชั้นนำที่ช่วยดูดสารพิษได้เป็นอย่างดีค่ะ และตอบโจทย์ให้กับคนที่ไม่มีเวลารดน้ำ เพราะให้รดน้ำเพียงสัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็ได้ค่ะ อยู่แล้วรวย เลขที่บ้านมงคล เลือกแบบไหน ถูกหลักฮวงจุ้ย เสริมการอยู่อาศัยอย่างยั่งยืน ท่านผู้ฟังคะ บ้านเลขที่มงคลมาจากความเชื่อ ว่าหากมีบ้านเลขที่ที่ดี จะทำให้อยู่แล้วรวย ชีวิตราบรื่น การงานเจริญก้าวหน้า และเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้เลขที่บ้านตามหลักฮวงจุ้ย ตัวเลขแต่ละตัวต่างมีพลังที่ส่งผลต่อดวงชะตาของคุณได้ เลขที่บ้านจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้สมดุลของหยินและหยางเกิดความพอดิบพอดีกัน สำหรับตัวเลขแล้วถือเป็นความเชื่อหนึ่งที่คนไทยให้ความสำคัญค่ะ เพราะสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุและผลทางคณิตศาสตร์ หรือทางโหราศาสตร์ ที่เชื่อว่าตัวเลขนั้นมีพลังอำนาจและความหมายแฝงอยู่ ทั้งยังมีความสัมพันธ์กับพลังชี่อย่างลึกซึ้ง เนื่องจากพลังชี่คือพลังงานจากสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา นำเอาสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเรา หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง เพราะบ้านที่ดีจะต้องมีพลังชี่ หรือเปิดรับพลังชี่เข้ามาได้ง่ายค่ะ ด้วยเหตุนี้เราจึงมีคำแนะนำง่ายๆสำหรับมือใหม่ในการดูเลขที่บ้าน แบบไม่ต้องพึ่งซินแสเลยก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักพื้นฐานของตัวเลข กับตรีลักษณ์ทั้ง 8 ป่ากั้วสำหรับเลขที่บ้านก่อนค่ะ ตรีลักษณ์ทั้ง 8 หรือที่เรียกว่าป่ากั้วในภาษาจีนนั้น เป็นแนวคิดเรื่องธรรมชาติที่ถูกคิดค้นโดยฟูชี่ ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกในตำนานสามราชาห้าจักรพรรดิ ที่ปกครองจีนโบราณ เพื่อกล่าวถึงตัวแทนของธรรมชาติทั้ง 8 ก่อนที่ปัจจุบันจะใช้ในการอธิบายหลักฮวงจุ้ย โดยมีสัญลักษณ์แปดเหลี่ยมเพื่อใช้กำหนดทิศทางทั้ง 8 ด้วยตัวเลข 0 ถึง 9 ยกเว้นเลข 5 ดังนี้ค่ะ เลข 1 แทนด้วยทิศเหนือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานและความก้าวหน้าในชีวิต ทำให้เจ้าของเลขนี้มีอุปนิสัย ขยันทำมาหากิน เลข 2 แทนด้วยทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก ทำให้เจ้าของเลขนี้มีความโรแมนติก ยึดถือในความรัก และมีคู่ชีวิตที่ดี เลข 3 แทนด้วยทิศตะวันออก เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ทำให้เจ้าของเลขนี้เป็นคนที่รักในครอบครัว ให้ความสำคัญกับคนในบ้านเป็นอันดับหนึ่ง เลข 4 แทนด้วยทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินและทรัพย์สิน ทำให้เจ้าของเลขนี้หาเงินเก่ง คิดถึงแต่เรื่องเงินทอง เลข 6 แทนด้วยทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งปัน ทำให้เจ้าของเลขนี้ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เลข 7 แทนด้วยทิศตะวันตก เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็ก ทำให้เจ้าของเลขนี้มีนิสัยรักเด็ก ชอบดูแลเด็ก เลข 8 แทนด้วยทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง ทำให้เจ้าของเลขนี้เป็นคนฉลาด มีความคิดที่สร้างสรรค์ เลข 9 แทนด้วยทิศใต้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียง พลังอำนาจ ทำให้เจ้าของเลขนี้เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน ก่อนจะไปคำนวณเลขที่บ้าน มารู้จักกับความหมายของตัวเลขตามศาสตร์ฮวงจุ้ยกันก่อนค่ะ เลขที่บ้านหรือเลขที่คอนโดของแต่ละคนอาจแตกต่างกันไป บางบ้านอาจจะเป็นเลขหลักเดียว แต่บางบ้านอาจจะเป็นเลขหลายๆหลัก แต่ตัวเลขทุกตัวนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันซ่อนอยู่ค่ะ เราไปดูความหมายของเลขที่บ้าน ยิ่งอยู่ยิ่งรวย เลขที่บ้านมงคลแต่ละตัวก่อนค่ะ เลข 1 พลังแห่งดวงอาทิตย์ ความคิดสร้างสรรค์และอำนาจบารมี จะช่วยให้คนในบ้านมีเกียรติ ได้รับความเคารพยกย่อง มีคนรักใคร่ เหมาะกับงานที่มีหน้าที่ต้องปกครองคน งานราชการ การค้าขายเกี่ยวกับทองคำ เงินตราไฟฟ้า หากจะให้เสริมดวงให้แรง ควรแต่งบ้านให้โล่ง เน้นสีขรึมๆ เรียบง่ายไม่ฉูดฉาด เลข 2 ความสงบร่มเย็นอ่อนหวาน อ่อนโยน จะช่วยคนในบ้านอยู่อย่างสงบสุข สุขกายสุขใจ มีคนรักใคร่พึ่งพา เหมาะกับงานเกี่ยวกับอาหาร เสริมสวยเสื้อผ้า เครื่องประดับ และของใช้ผู้หญิง ภายในบริเวณบ้านควรให้มีน้ำอยู่ภายในด้วย เช่นน้ำพุ บ่อน้ำ หรือตู้ปลา แต่ระวังคือต้องไม่ปล่อยให้มีน้ำขังภายในบ้านค่ะ เลข 3 ความเก่งกล้าสามารถ ความรักมีกำลัง จะช่วยคนที่อยู่ในบ้านมีความคล่องตัว กระตือรือร้น ขยันเอาการเอางาน แต่ก็อาจจะมีอารมณ์ร้อนไปบ้าง ต้องระวังเรื่องการตัดสินใจ เป็นเลขที่บ้านที่เหมาะกับงานที่ต้องพบปะผู้คน งานที่ต้องเจรจา ประสานงาน หรืองานที่ต้องมีการแข่งขัน ต้องคอยดูแลตัดแต่งต้นไม้ที่ปลูกในบริเวณบ้านให้เป็นระเบียบเสมอค่ะ เลข 4 การสื่อสาร การใช้เหตุผล จะช่วยให้คนที่อยู่ในบ้านมีความคิดสร้างสรรค์ ช่างเจรจา มีไหวพริบปฏิภาณ คนอยู่ในบ้านหลังนี้จะเป็นคนอ่อนน้อม สุภาพ พูดจาดีมีหลักการ เป็นเลขที่บ้านที่เหมาะกับงานอาชีพ ด้านการสื่อสาร การติดต่อกับผู้อื่น รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ควรจัดบ้านให้ดูโปร่งสบายตา ตัดแต่งต้นไม้ในบ้านไม่ให้รกรุงรัง เลข 5 คือความสุขุมรอบคอบเยือกเย็น เป็นผู้ใหญ่ จะช่วยให้คนอยู่ในบ้านเฉลียวฉลาด ช่างคิดรอบรู้ เป็นเลขที่บ้านที่เหมาะกับงานสอนหนังสือ ให้ความรู้ ครูอาจารย์ หรือทำงานด้านที่ปรึกษาทางวิชาการ ควรปลูกต้นไม้ในบ้านที่ให้ร่มเงาเย็นสบาย แต่ต้องระวังไม่ปลูกต้นไม้ให้บังหน้าบ้าน ควรตกแต่งในบ้านด้วยชั้นหนังสือที่ให้ความรู้ เลข 6 ความสวยงาม สุขสบาย ความรักใคร่เอาใจใส่ จะช่วยให้คนที่อยู่ในบ้านเป็นคนมีเสน่ห์น่าหลงไหล เป็นที่รักของคนทั่วไป ไม่มีภยันตรายมารบกวน เป็นเลขที่บ้านที่เหมาะกับงานด้านบริการ หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียด แต่ต้องระวังเรื่องของความสับสน หวาดระแวง หรือไม่ไว้ใจใคร ควรตกแต่งบ้านด้วยเครื่องใช้ที่ทันสมัยค่ะ เครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวก เช่น เครื่องฟอกอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น เลข 7 คือความเข้มแข็ง หนักแน่น ความรัก ความเสียสละ จะช่วยคนที่อยู่ในบ้าน มีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจอ่อนโยน เป็นเลขที่บ้านที่เหมาะกับงานด้านวิศวกร สถาปนิก หรืองานด้านเกษตร ควรตกแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ธรรมชาติ หรือปลูกต้นไม้ที่ให้ร่มเงา และปูพื้นด้วยหินระวัง ไม่ควรให้เฟอร์นิเจอร์ในบ้านรกเกินไป เลข 8 การเงินการค้นหา ความลึกลับ การอยู่เบื้องหลัง จะช่วยคนในบ้านเป็นคนที่ช่างคิด ละเอียดรอบคอบ เป็นเลขที่บ้านที่เหมาะกับคนทำอาชีพทนายความ นักกฎหมาย นักบัญชี เป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน หรือทำด้านการขายของเก่า ของสะสม ของตกแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์แอนติก ของสะสม และควรจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มีอากาศถ่ายเท เลข 9 เทคโนโลยี พลังงาน ความเจริญก้าวหน้า จะช่วยคนในบ้านเป็นคนช่างคิดช่างฝัน มีจินตนาการ มีลางสังหรณ์แม่นยำ เป็นเลขที่บ้านมงคลที่เหมาะกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว งานเกี่ยวกับอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือการใช้ภาษาต่างประเทศ ควรปัดกวาดตกแต่งดูแลบ้านให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ